เชื่อไหมครับว่านี่คือปริมาณไรฝุ่นที่อยู่บนเตียงดีมเพียงแค่ 2 อาทิตย์เท่านั้น และนี่คือ Dreame D20 Pro เครื่องดูดไรฝุ่นที่ดีมประทับใจมากที่สุดในปี 2024 เลยครับ ทั้งกำลังดูดที่สูงถึง 15500 Pa ระบบทำความร้อนก็มีมาให้ถึง 2 อย่าง ที่สำคัญมันดูดไรฝุ่นได้สุดยอดจริงๆครับ ถ้าอยากรู้ว่าดีแค่ไหนดูคลิปนี้ให้จบรับรองตัดสินใจได้แน่นอน สวัสดีเพื่อนชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ แน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ใครที่เริ่มมีอาการไอจามอยู่แล้วก็วันนี้ดีมมีตัวช่วยที่จะมาช่วยเพื่อนๆได้ครับ นั่นก็คือเครื่องดูดไรฝุ่นรุ่นใหม่จากแบรนด์ Dreame ในรุ่นที่ชื่อว่า D20 Pro ตัวนี้สำหรับเครื่องดูดไรฝุ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้เป็นของที่ขาดไม่ได้แล้วนะครับในทุกบ้าน ยิ่งในบ้านเราเนี่ยเป็นภูมิอากาศแบบร้อนชื้นนะครับการสะสมของไรฝุ่นก็เป็นไปได้ค่อนข้างง่ายนั่นเอง ที่สำคัญถ้าเกิดใครเลี้ยงน้องหมาแบบดีมอยู่แล้วก็ไอ้เครื่องนี้เนี่ยจำเป็นมากๆเลยครับเพราะว่าทุกวันนี้นะนอกจากจะฝุ่นที่มาจากตัวเรา ก็ยังมีผมมีเศษขนสุนัขใช่ไหมรวมถึงไรฝุ่นตัวร้ายด้วย แต่วันนี้ปัญหาพวกนั้นจะจบได้ด้วยตัวนี้ครับ Dreame D20 Pro ซึ่งเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นที่สเปคครบเครื่องมากๆในปี 2024 แบบนี้นะครับและต้องบอกว่าเจ้า Dreame ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่เป็นเครื่องดูดไรฝุ่น แต่มันเอาเทคโนโลยีของเครื่องดูดฝุ่นมาใช้ด้วย จะเป็นยังไง มาดูพร้อมกันเลยครับสำหรับกล่อง Dreame รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ แต่มีการกันกระแทกมาอย่างดี เปิดมาก็เจอกับคู่มือการใช้งานก่อนเลยครับ แล้วก็ตัวเครื่องดูดไรฝุ่นของเรา Dreame D20 Pro นั่นเอง คือมันสวยมากเลยนะดิมชอบมากเลยครับ ตัวสายไฟที่ให้มาก็คือยาวมากครับ หลังจากที่ดู unbox ไปแล้วเรามาดูสเปคกับดีไซน์ของ Dreame D20 Pro ตัวนี้กันครับ อย่างแรกเลยตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวสีเบจนะครับ เป็นสีแนวครีมครีมนะ ดูสวยมากครับ ไม่ได้เป็นขาวโอโม ซึ่งสีแบบนี้มันเหมาะกับบ้านสมัยนี้มาก เพราะว่าเราก็เน้นแนวมินิมอลดูสบายตาใช่ไหมครับ มีการตัดกับสีทองบริเวณด้านบนนะครับที่เป็นกล่องเก็บฝุ่นนะ ตัวกล่องเก็บฝุ่นเนี่ยเป็นแบบกล่องคู่ด้วยนะครับ จากการที่ดิมใช้งานมาคือ มันใช้งานได้ดีมากๆครับ ซึ่งดิมชอบระบบนี้มากเลย ตัวกล่องเนี่ยก็มีขนาดใหญ่สามารถเก็บฝุ่นบนเตียงได้หมดแน่นอนครับสำหรับระบบการกรองเนี่ยก็จะเป็นแบบ 2 ชั้นนะครับกรองหยาบจะอยู่บริเวณตัวเครื่องนะ แล้วก็ตัวกรองละเอียดครับจะอยู่ในตัวกล่องเก็บฝุ่นตัวนี้สำหรับตัวด้ามจับก็ทำดีไซน์มาแบบเข้ามือมากเลยนะ แต่ตัวปุ่มจะไม่ใช่ปุ่มแบบนิ้วชี้นะครับ จะเป็นปุ่มที่มาทั้งแผงมือแบบนี้เลย ก็ทำให้เราใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นครับสำหรับปุ่มปิดเปิดเครื่องจะอยู่บริเวณนี้ครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีแสงบอกสถานะไรฝุ่นด้วยนะ ถ้าจุดไหนที่ไรฝุ่นอยู่เยอะเนี่ยก็จะกลายเป็นสีแดงครับ ถ้ามีอยู่ปานกลางก็จะกลายเป็นสีส้มนะ แต่ถ้าเกิดสะอาดแล้วก็จะกลายเป็นสีเขียวแบบนี้ครับสำหรับดีไซน์ด้านบนอ่ะคือมันสวยมากเลยนะ แล้วก็มีการเล่นขอบทองด้านข้างด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีเทคโนโลยีที่เราไม่เคยเห็นในเครื่องดูดไรฝุ่นรุ่นก่อนๆที่ผ่านมาเลยครับ มาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยบริเวณด้านหน้าตรงนี้ครับ จะมีแสงไฟ LED ตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งจะเป็นแสงสีเขียวเวลาเราใช้งานจริงครับ จะเป็นเทคโนโลยีของเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยแหละ ที่เอาไว้ส่องไฟตามพื้น เราจะเอามาส่องไฟบนเตียงทำให้เราเห็นเศษฝุ่นนะครับที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าหรือเศษผมเศษขนเนี่ยเราจะทำความสะอาดได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยมันจะมีในเครื่องดูดฝุ่นที่ราคาแพงๆนะแต่เครื่องดูดไรฝุ่นตัวนี้ราคาเบามากแต่ก็ใส่มาให้ครับสำหรับตัวแปรงรุ่นนี้นะครับจะเป็นแปรงแบบแกนพลาสติกนะบริเวณขนแปรงนะครับจะเป็นแกนยางสลับกับตัวแปรงที่เป็นขนแบบนี้นะครับจะทำให้เขาช่วยปัดเศษฝุ่นเศษขนเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นส่วนแผ่นยางก็จะช่วยในการตบฝุ่นให้มันเข้ามาที่ตัวเครื่องดูดไรฝุ่นของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับซึ่งแปรงลูกกลิ้งแบบนี้เนี่ยจะถูกเรียกว่าแปรงลูกกลิ้งแบบหัวค้อนนะครับมาพร้อมมอเตอร์ที่กำลังสูงมากๆนะและที่สำคัญนะครับแรงดูดของเขาสูงถึง 15500 Pa หรือว่า 11,500 ปาสกาลเลยนะครับซึ่งช่วยให้เจ้าลูกกลิ้งตัวนี้เนี่ยสามารถตบฝุ่นได้ถึง 64,000 ครั้งต่อนาทีเลย ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีใหม่ใส่มาแบบจัดเต็มเลยนะไม่ว่าจะเป็นแผ่นกระจายความร้อนที่เป็นแผ่นโลหะที่สามารถกระจายความร้อนได้ถึง 55 องศาครับช่วยกำจัดไรฝุ่นได้ถึง 99.99% เลยตัวไฟ UV ก็มีมาให้เหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยการฆ่าไรฝุ่นทำได้ดีมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับแล้วตัวที่เป็นลมร้อนนะครับในรุ่นนี้ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมสูงถึง 70 องศาเซลเซียสครับบริเวณที่เป็นกระจุกความชื้นนะครับเจ้าตัวนี้จัดการได้ดีมากๆต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถือเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นที่ถูกยกระดับขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเลยและด้วยสเปคและดีไซน์ทั้งหมดต้องบอกว่านี่คือเครื่องดูดไรฝุ่นพรีเมียมตัวแรกของปีนะที่ดิมได้จับนะครับเรียกได้ว่าเทคโนโลยีกับสเปคที่ให้มานี่คือจัดเต็มมากแล้วก็ดีไซน์ก็สวยด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานจริงที่ดิมเอาไปใช้งานมาแล้วดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่ตัวเตียงกันก่อนเลยครับเตียงนี้เนี่ยเพิ่งซักไปเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะแต่ก็มีเศษผมเศษฝุ่นเศษขนสุนัขอยู่เต็มเตียงเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราจะเห็นชัดมากขึ้นเมื่อเราเปิด Dreame D20 Pro ตัวนี้ครับตัวไฟ LED เนี่ยจะทำให้เห็นฝุ่นบนเตียงได้แบบชัดเจนแบบนี้เลยนะซึ่งการที่มีไฟ LED แบบนี้นะครับทำให้เราทำความสะอาดเตียงได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นครับเพราะเรามั่นใจได้เลยว่าเศษฝุ่นเศษผมหรือเศษขนสุนัขเนี่ยจะไม่หลุดลอดสายตาเราไปอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเราเห็นความสะอาดบนเตียงแบบชัดๆส่วนเรื่องความร้อนเนี่ยรุ่นนี้ก็มีมาให้ถึง2อย่างเลยครับอย่างแรกก็คือตัวเป่าลมร้อนที่สูงถึง70องศาช่วยกำจัดไรฝุ่นที่อยู่บริเวณลึกๆลดความชื้นที่เป็นจุดกระจุกตัวของไรฝุ่นได้นั่นเองครับส่วนด้านบนที่เป็นผิวเนี่ยก็จะถูกกำจัดด้วยแผ่นโลหะตัวนี้ครับที่มีความร้อนสูงถึง55องศาทำให้เรากำจัดไรฝุ่นได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับและแน่นอนว่าตัวไฟ UV ในรุ่นนี้เขาก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมครับช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนเตียงและก็ช่วยกำจัดไรฝุ่นได้ด้วยนั่นเองครับเรียกได้ว่าในการใช้งานเนี่ยการออกแบบจับถือก็ทำออกมาได้ดีนะครับดีมว่ามันเข้ามือดีมสุดๆเลยนอกจากนี้ครับตัวกล่องจุฝุ่นที่เป็นแบบกล่องแบบคู่แบบนี้เนี่ยก็ทำงานออกมาได้ดีมากครับสำหรับ Dreame ในรุ่นนี้จะเห็นว่า กล่องที่เป็นกองละเอียดเนี่ยไม่มีเศษฝุ่นอยู่เลยนะครับ จะอยู่แค่อีกฝั่งหนึ่งเท่านั้น ช่วยทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีไรฝุ่นเล็ดลอดออกมาครับ ดูเพื่อนๆดูครับ อีกฝั่งหนึ่งคือไม่มีไรฝุ่นอยู่เลยนะ ในช่องนี้ก็คือแทบไม่เห็นเลยครับ ที่สำคัญตัวเครื่องก็ไม่มีไรฝุ่นเล็ดลอดออกมาเลย อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับสำหรับ Dreame เดี๋ยวดิมจะมาทดสอบแบบจัดหนักจัดเต็มด้วยตัวเบาะที่ดิมปูรองก้นที่พื้นนะครับ อันนี้เป็นเบาะรองนั่งที่พื้นนะ จะเห็นว่าเศษขนสุนัขเศษฝุ่นเนี่ยมันเยอะมาก แล้วก็ตัวไรฝุ่นนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะบอกด้วยนะว่า ถ้าเกิดไรฝุ่นกระจุกตัวเยอะจะเป็นสีแดงครับ ถ้าน้อยลงก็จะเป็นสีส้ม และก็จะค่อยๆเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะ นี่มีพรีเซนเตอร์อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งการที่เราเห็นเซ็นเซอร์แบบนี้เนี่ยจะทำให้เรามั่นใจว่าบริเวณนั้นอะไรฝุ่นถูกกำจัดไปเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือไรฝุ่นที่ทีมดูดออกมาในวันนี้นะ คือมันเยอะมากนะครับ มันเยอะมากจริงๆ และแน่นอนว่าหลังจากที่เราดูดไรฝุ่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำความสะอาดครับ เปิดตัวกล่องเก็บฝุ่นบริเวณนี้นะครับ กดปุ่มออกมา เราก็จะสามารถถอดกล่องเก็บฝุ่นแบบนี้ได้เลยครับ แล้วตัวกล่องเนี่ยแกะง่ายมากครับ งัดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะ ตัวปุ่มก็จะเปิดออกมาได้ครับ จะสังเกตว่าตัวไรฝุ่นเนี่ยก็จะมีติดบริเวณฝาด้านบนอยู่บ้างนะครับ ให้เราเอานิ้วปาดลงแบบนี้ได้เลย แต่ดิมแนะนำว่าให้ใส่ถุงมือแล้วก็ใส่แมสนะครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วดูไรฝุ่นคือมันเยอะแบบเยอะ มากๆนะ โอ้โห คือมันเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวดิมจะให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้ดิมดูดไรฝุ่นจากเตียง แล้วก็เบาะรองนั่งเนี่ยมันเยอะแค่ไหน ซึ่งตัวไรฝุ่นเนี่ยมันอาจจะเกาะอยู่บริเวณตัวกล่องจุฝุ่นอยู่บ้างนะครับ ก็เอานิ้วปาดๆนะครับ หรือเอาทิชชู่หรือเอาแปรงมาปัดๆลงไปก็ได้นะ แต่ระวังเรื่องการฟุ้งนะครับดิมแนะนำเลยใส่แมสนะ ชัวร์สุด ดูปริมาณไรฝุ่นครับ นี่คือไรฝุ่นที่ดิมดูดออกมาเพื่อทดสอบให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะ คือมันเยอะมากๆนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะ ในการทดสอบเนี่ยมันไม่ได้ดูดอะไรเยอะเลยนะครับ ดูดแค่เตียงกับเบาะรองนั่งแต่ไรฝุ่นถูกดูดออกมาเยอะขนาดนี้คือดิม ประทับใจมากเลยนะครับสำหรับ Dreame ในรุ่นนี้สำหรับการทำความสะอาดไส้กรองเนี่ยก็คือบิดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นก็เอาไปล้างครับ ตัวไส้กรองเนี่ยสามารถล้างได้ แต่เวลาล้างแล้วต้องเช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็เอาไปผึ่งแดดให้เรียบร้อยด้วยนะ รวมไปถึงกล่องเก็บฝุ่นก็เหมือนกันครับ ดิมแนะนำว่าให้ล้างให้ดีที่สุดนะครับ บริเวณซอกบริเวณมุมอาจจะเป็นจุดที่ไรฝุ่นมันติดอยู่ได้ก็เอาทิชชู่ช่วยเช็ดช่วยทำความสะอาดหรือ cotton bud ช่วยเช็ดก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็เช็ดให้แห้งนะครับ หรือว่าจะซับๆแล้วก็ไปตากแดดต่อได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดูคลิปการใช้งานจริงไปแล้ว จะเห็นว่าพวกไรฝุ่นทั้งหลายเนี่ย Dreame D20 Pro ตัวนี้กำจัดได้แบบหมดจดเลยครับดิมต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ตัวไรฝุ่นเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่บนเบาะหรือว่าบนผืนผ้าของเราเท่านั้นนะแต่มันฝังตัวอยู่ในเตียงด้วยนะครับต่อให้เราใช้พวกผ้าปูที่กันไรฝุ่นแล้วก็ตาม มันก็ยังมีอยู่ได้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าในการซักผ้าปกติก็เอาออกได้ไม่หมดนั่นเอง ดังนั้นเจ้าเครื่องดูดไรฝุ่นแบบนี้นี่คือจำเป็นมากๆนะ และอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าไรฝุ่นที่บ้านดีมอ่ะคือมันเยอะมากนะครับ นอกจากไรฝุ่นแล้วเนี่ยขนสุนัขเอ่ยผมคนเอ่ยก็ยังเยอะอีกด้วยนะครับ ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเครื่องดูดไรฝุ่นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องมีทุกบ้านเลยในปัจจุบัน งั้นนี่ขอสรุปเลยครับว่า Dreame D20 Pro ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้างและดีมชอบอะไรจากการใช้งานจริง อย่างแรกเลยครับ เจ้าตัวนี้เขาใส่เทคโนโลยีแบบจัดเต็มมาให้เลย ไม่ว่าจะเป็นไฟ LED ที่ทำให้เห็นฝุ่นบนเตียง แผ่นกระจายความร้อน นอกจากจะฆ่าเชื้อบนเตียงได้แล้ว ยังทำให้ผ้าเรียบมากขึ้น มันเหมือนเอาเตารีดไปรีดผ้าเลยนะ แล้วก็มีตัวกระจายความร้อนทำให้ฆ่าเชื้อไรฝุ่นได้แบบครบเครื่องมากๆ รวมถึงแสง UV ก็มีมาให้ครับ และเหมาะสำหรับการทำความสะอาดบนเตียงหรือโซฟาที่มันสกปรกมากๆอีกด้วยครับ ส่วนเรื่องกำลังดูดเนี่ย 15500 Pa ครับ คือมันสูงมากๆ และยิ่งใช้กับตัวกล่องจุฝุ่นที่เป็นแบบกล่องคู่แบบนี้เนี่ยคือดีมากๆเลยครับ การเก็บฝุ่นแยกกันเนี่ยระหว่างกล่องที่เป็นกล่องหยาบกับกล่องที่เก็บไรฝุ่นจริงๆ มันทำออกมาได้ดีทำให้การทำความสะอาดของเราง่ายยิ่งขึ้นครับผมสำหรับราคาตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาดีมากๆนะครับ 4,000 นิดๆเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้พวกโค้ดส่วนลดยิ่งโปรโมชั่นช่วงไหนหนักๆเนี่ยอาจจะได้ราคาต่ำกว่านี้อาจจะไม่ถึง 4,000 ก็ได้นะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามร้านที่ดิมทิ้งไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เป็นร้าน Official Store เลยนะ เขาจะมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะไรก็กดติดตามกันให้ดีนะครับ หลังจากการใช้งานจริงเนี่ยต้องบอกว่าคะแนนเต็ม 10 เจ้าตัวนี้ดิมให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ เพราะดิมไม่เห็นเครื่องดูดไรฝุ่นที่มีการยกระดับแบบนี้มาสักพักแล้วนะ เป็นอะไรที่ถูกใจดิมมาก เชื่อว่าเครื่องดูดไรฝุ่นตัวนี้จะเป็นเครื่องที่คนเป็นภูมิแพ้ทุกคนต้องหลงรักแน่นอนครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ด้วยนะครับหรือถ้าเกิดมีคำถามอยากพูดคุยกันก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยใต้คลิปได้เลยครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย